กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ ประจำเย็นวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนก็สามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันอาทิตย์ค่ะ เป็นหลวงปู่หมุนจ้ะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ พี่ๆขารายการที่หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อนนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ หมุนเงินหมุนทองนะคะ พี่ขาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรายการที่หนึ่งค่ะ สองร้อย บาทจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นสมเด็จเก่านะคะ พี่ๆขา ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระซุ้มกอพิมพ์เล็กค่ะ พี่ๆขารายการที่สามนะคะ ซุ้มกอพิมพ์เล็กจ้ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่หลวงพ่อโกะวัดเก้าห้องค่ะ อยุธยานะคะ รุ่นพิเศษค่ะพี่ขาปีสองห้าสามแปดนะคะ ที่ระลึกปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ รายการที่สี่ค่ะ หลวงพ่อโกะ วัดเก้าห้องจ้ะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าหลวงพ่อแพรวัดไผ่ค่อมนะคะ มีเลี่ยมขอบข้างค่ะพี่ขารายการที่ห้านะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ มีเลี่ยมขอบข้างค่ะพี่ขาหลวงพ่อแพรวัดไผ่ค่อมค่ะ เหรียญหลวงพ่อแพรรายการที่ห้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่หกจ้ะ รายการที่หกสมเด็จวัดปากน้ำค่ะพี่ๆขาเป็นเนื้อเคลือบนะคะ รายการที่หกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตาพิมพ์สองหน้าค่ะ พระปิดตาพิมพ์สองหน้าเสียนแหลมนะคะ ของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกค่ะ ปิดตาพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ขา รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาค่ะ รายการที่แปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าพระปิดตาปู่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาหลวงปู่โต๊ะ รายการที่เก้าค่ะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกค่ะพี่ๆขาปิดตาปู่โต๊ะรายการที่เก้าจ้ะ สองร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบจ้ะ รายการที่สิบสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ รุ่นสร้างบารมีปีสองห้า ห้าสี่นะคะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ รายการที่สิบจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็น รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ พี่ขารายการที่สิบเอ็ดค่ะ มาในเลี่ยมนะคะ มาในเลี่ยมขอบสแตนเลสค่ะพี่ขาตรงกลางเป็น น่าจะเป็นพลาสติกนะคะ กันน้ำค่ะ ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่ สิบเอ็ดจ้ะ สองร้อยบาทค่ะพี่ขาต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ สิบสองเป็นสมเด็จเก่าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามจ้ะ สิบสามหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ปีสองห้าสองหนึ่งจ้ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ รายการที่สิบสามค่ะ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อสุดรายการที่สิบสามจ้ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ๆ หลวงพ่อสุดรายการที่สิบสามจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นสมเด็จเก่านะคะ สมเด็จเก่าเนื้อแดงค่ะพี่ๆขา เนื้อแดงอิฐนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่สิบสี่จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรายการที่ สิบห้าค่ะพี่ๆขา จ้ะ สองร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ขาต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆขา หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดรายการที่สิบหกจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญใบขี้เหล็ก พระรากค่ะ พระรากรุ่นหนึ่งนะคะ พระรากค่ะ ลอลิงนะคะ โทษทีค่ะพี่ๆขา พระรากรุ่นหนึ่งจ้ะ วัดพัทธเสมานะคะ วัดพัทธเสมาค่ะ อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าน้องสุภาพูดไม่ถูกต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รายการที่สิบเจ็ดพระรากค่ะ พระรากรุ่นหนึ่งนะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดจ้ะ สิบแปด เซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้าค่ะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะพี่ขา เหรียญเซียนแปะ รายการที่สิบแปดจ้ะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่นาคค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆขา ปีสองห้าศูนย์เจ็ดค่ะ หลวงปู่นาครายการที่ สิบเก้าจ้ะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ๆขา ต่อไปรายการสุดท้ายของเย็นวันอาทิตย์นะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ เป็นภาพถ่ายเซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้านะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกค่ะพี่ๆขา ด้านหลังเป็นเหรียญนะคะ เซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้ารายการที่ยี่สิบค่ะ ฟ้าประทานพรนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ ภาพถ่ายเซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้าค่ะ สองร้อย บาทเช่นกันค่ะพี่ๆขาครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนก็สามารถโทรทักไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ